ตอนที่ 78 บทพิเศษ 1 คู่กัดร่อนเร่พเนจรหารักแท้ คู่กัด ชางหมิงซานมีหิมะสะสมตลอดทั้งปี ยามทอดตามองไปทุกสิ่งเป็นสีขาวโพลนสุดลูกหูลูกตา เมฆหมอกอยู่ใต้ฝ่าเท้ารอบด้านมีกระท่อมเล็กๆไม่กี่หลัง ลานบ้านหนึ่งแห่งดุจดังสถานที่พำนักของทวยเทพที่ตัดขาดจากโลกมนุษย์ คุณชายเจ็ดกำลังต้มสุรากลิ่นหอมเข้มข้นซึมผ่านหน้าต่างลอยออกไปไกลนี่แหละสุราข้าวหมักใหม่สีเขียวอ่อนจุดเตาเล็กต้มจนร้อนชา คนคนนี้เหมือนต่อให้ระเหเร่ร่อนมาอยู่กลางป่าลึกที่ห่างไกลผู้คน ก็ยังสามารถใช้ชีวิตได้อย่างงดงามและสุขสบาย ต้าอูถือม้วนหนังสือม้วนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆเขาบางครั้งก็มีข้อสงสัยก็เงยหน้าขึ้นมาถามสองประโยค คุณชายเจ็ดนั่งหลุบตามองเตาเล็กๆนั้นทุกครั้งที่ถูกถามจะตอบอย่างคล่องแคล่วโดยไม่ต้องคิด หากตอนนั้นเขาไม่ได้เกิดในจวนอ๋องอาศัยความรู้แตกฉานเช่นนี้ก็เพียงพอให้ไปสอบเป็นขุนนางแล้ว ต้าอูชวนเขาคุยพลางกุมมือเขาไปด้วยเอ่ยถามเสียงเบาหนาวหรือไม่ คุณชายเจ็ดเอามือผิงเตาพอได้ยินดังนั้นก็ส่ายหน้ามองไปทางนอกหน้าต่างจู่ๆก็ยิ้มบอก เจ้าดูตรงนั้นสิจะเรียกว่าหมื่นพันหุบเขาไร้เงาสกุณาหมื่นพันมรรคาไร้รอยคนก็ได้ อยู่ที่นี้มาระยะหนึ่งข้าไม่รู้วันรู้คืนแล้วล่ะ ต้าอูสะดุดใจเอ่ยถามท่านชอบที่นี่หรือ คุณชายเจ็ดเหลือบมองเขาแวบหนึ่งกล่าวยิ้มๆหากข้าชอบเจ้าจะอยู่เป็นเพื่อนข้าหรือ ต้าอูครุ่นคิดพักหนึ่งก่อนจะตอบอย่างจริงจัง ตอนนี้หลู่ท่ายังเล็กแต่หากท่านชอบที่นี่จริงๆ ข้าจะกลับไปอบรมเขาให้ดีอีก2-3 ปีก็มอบหนานเจียงให้เขาค่อยกลับมาอยู่เป็นเพื่อนท่านที่นี่ท่านว่าดีหรือไม่ คุณชายเจ็ดชะงักไปทันใดนั้นก็ขำพรืดออกมาตบหน้าผากอีกฝ่ายทีหนึ่งบ่นงึมงำ เจ้านี่เห็นเป็นจริงเป็นจังไปได้ใครจะอยากไปอยู่ที่บ้าๆนี้ล่ะหนาวก็หนาวหนานเจียงยังคึกคักกว่าอีก เขาก้มหน้าหัวเราะบอกดื่มได้แล้วจากนั้นก็ยื่นมือหยิบจอกสุรามาแล้วตั้งใจรินใส่จอกทั้งสองส่งให้ต้าอูหนึ่งจอกตนเองถือหนึ่งจอกเอามาไว้ใต้จมูกสูดหายใจลึกๆทีหนึ่งหลีตาพลางเอ่ยคำกล่าวที่ว่าหนาวทีเดียวกลบเรื่องแย่ไปตั้งมากมายมีเพียงสุราที่ต้มแล้วยังหอมกรุ่นเท่านั้นถึงจะเป็นสุราชั้นเลิศมีคนกล่าวว่าไว้สามจอกรู้แจ้งสัจธรรมหนึ่งโตรวมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ โตเป็นหนึ่งตวงเป็นเครื่องตวงข้าวจีนใช้เป็นมาตราตวงได้หนึ่งโตมี1 10เชิงประมาณ10 ลิตร หนึ่งโตเท่ากับ10 ลิตรหนึ่งถังเหรอครึ่งถัง ความเศร้าระทมต่างๆนานาในโลกมนุษย์บรรเทาได้ด้วยสิ่งนี้เพียงสิ่งเดียวก็คือ พลันเสียงพูดของเขาก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงดังเปรี้ยงปร้างคุณชายเจ็ดถอนหายใจ อารมณ์สุนทรีแก้มสุราด้วยบทกวีถูกปากไปจนเกลี้ยงเขาดื่มไปอีกอึกอย่างเสียอารมณ์และด่าเบาๆตัวหมัดคู่นี้ตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่รู้จักเลิกราข้าเห็นว่าเจอจูซูปลอดภัยดีแล้ว อีก2 วันเราบอกลาเขา เถอะจะได้ โล่งหูบ้างจางเฉิงหลิงฝึกยุทธปกติไม่ทำเสียงดังเท่าไรนัก โดยปกติหากอึกทึกครึกโครมอย่างรื้อหลังคาจำพวกนี้ก็คืออาจารย์ทั้งสองของเขาประมือกันต้าอูบอกว่าขอเพียงฟื้นขึ้นมาได้เท่ากับช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดได้ผ่านพ้นไปแล้วสมแล้วที่โจจูซูฝึกตนมานานปี เมื่อฟื้นขึ้นมาก็อ่อนแอได้เพียง2-3 วันยังไม่ถึง10 วันครึ่งเดือน ก็ลุกขึ้นมาได้แล้วพอผ่านไปอีกไม่กี่วันก็สดชื่นขึ้นตาวิ่งได้กระโดดได้จากนั้นก็เริ่มไม่หยุดพักแล้ว สองคนนั้นไม่รู้วันทั้งวันใครแย่ใครถึงอย่างไรก็ตบมือข้างเดียวไม่ดังอย่างที่คุณชายเจ็ดว่าตีกันตั้งแต่เช้าจดค่ำขณะจะนั่งกินข้าวดีๆก็ยังสามารถเริ่มตั้งแต่โต้เถียงหยอกล้อไร้สาระไปจนถึงขั้นจะสู้กันด้วยตะเกียบสองคู่ตอนแรกคุณชายเจ็ดมองว่าเป็นเรื่องสนุกสนานแต่ต่อมาชักรำคาญจึงไม่ยอมร่วมโต๊ะกินข้าวกับลิงสองตัวนี้อีกจะได้ไม่โดนลูกหลง คุณชายเจ็ดทอดถอนใจด้วยความข้องใจแต่ก่อนโจจูซูเป็นคนเยือกเย็นสุขุมถึงเพียงนั้นเหตุใดถึงได้เฮ้อใกล้ชาติติดสีแดงใกล้หมึกติดสีดำจริงๆด้วยต้าอูเผยรอยยิ้มเล็กกล่าวว่าความจริงก็ดีเหมือนกันหลังจากที่สร้างเส้นลมปราณใหม่ผ่านความเจ็บปวดสาหัสแล้วต่อไปก็ต้องจัดให้เป็นระเบียบซึ่งก็ลำบากอยู่มากซ้ำร้ายที่นี่ยังหนาวจัดโดยทั่วไปแล้วคนจะฟื้นสภาพกลับมาเดินเหินได้สบายก็ไม่ง่ายแล้วประมุขโจไม่เพียงแค่ออกกำลังเท่านั้นเขากำลังบังคับดึงเส้นลมปราณออกด้วยแม้พูดได้ว่าตอนนี้จะทรมานไปสักหน่อยแต่ในภายภาคหน้านั้นจะเป็นผลดี เวินเคอสิงใช้ฝ่ามือบิดไหล่โจจูซูราวกับอยากให้อีกฝ่ายซุกอยู่ในอ้อมแขนตน โจจูซูอาศัยกำลังจากทั้งตัวตีลังกาออกไปด้วยแขนข้างเดียว คนยังไม่ทันลงถึงพื้นเท้าครั้งหนึ่งก็เสยคางเวินเคอสิงบังคับอีกฝ่ายถอยหลังไปหนึ่งก้าว จากนั้นก็ดีดนิ้วดุจสายลมลงมือลอบทำร้ายเวินเคอสิงไม่ทันระวัง จนโดนเข้าจนเข่าอ่อนเกือบจะคุกเข่าลงหนึ่งข้างแต่พริบตาที่หกล้ม กลับกลิ้งไปด้านข้างแล้วใช้มือฉวยน่องโจจูซูทั้งสองคนจึงกลิ้งเป็นก้อนกลมไปด้วยกัน ถึงอย่างไรบนพื้นนอกจากน้ำแข็งก็คือหิมะคุณชายเจ็ดต้าอูและจางเฉิงหลิงต่างหลบออกพวกเขาสองคนไปอยู่ไกลลิบหิมะสะอาด พวกเขาเองก็ไม่กลัวสกปรกกลิ้งไปหลายตลบเวินเคอสิงคลี่ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์กดโจจูซูไว้ข้างใต้สองมือยันไว้ข้างศีรษะทั้งสองด้านเอ่ยถามขึ้น คราวนี้เจ้าจะยอมหรือไม่ยอมโจจูซูเพิ่งฟื้นตื่นจาก ขาดเจ็บหนักถึงอย่างไรก็สู้แรงเวินเคอสิงไม่ได้อยู่แล้วเขาหอบหายใจเล็กน้อยแล้วตอบเจ้าต่ำช้านัก เวินเคอสิงเข้ามาชิดเขาบีบเสียงหัวเราะเบาๆเฮ้นๆอยู่ว่าเจ้าลอบทำร้ายข้าก่อนโจจูซูตอบฮ่าเล่าหวนเวินเคอสิงขานรับหืมแล้วเลียลำคอของคนที่อยู่ข้างล่างก่อนจะถามว่าอะไรหรือข้าว่า โจจูซูเหมือนพูดสองสามคำอย่างไม่ใส่ใจเวินเคอสิงได้ยินไม่ถนัดจึงถามอย่างประหลาดใจนิดๆว่าหืม ทันทีที่เขาเผลอหน้าอกถูกถองด้วยศอกของฝ่ายตรงข้ามเวินเคอสิงครางเสียงขึ้นจมูกถูกผลักกลิ้งออกไปในพริบตารู้สึกเวียนหัวสองมือถูกโจจูซูรวบไว้ข้างหลังกดลงที่พื้นโจจูซูเป่าลมหายใจใส่หูเขาด้วยท่าทางลามกเลียนแบบเขาเมื่อครู่นี้หัวเราะเบาๆเอ่ยขึ้นว่าอย่างไรคราวนี้เจ้าจะยอมหรือไม่ เวินเคอสิงพยายามหันกลับไปมองอีกฝ่ายพร้อมทั้งเอ่ยถามอาชีวีเจ้าอยากมัดข้าไว้อย่างนั้นหรือโจยูซูเลิกคิ้วบอกยิ้มยิ้มเป็นความคิดที่ดีนี่ว่าแล้วก็เอื้อมมือไปเคาะจุดชีพจรของอีกฝ่ายเห็นว่าเวินเคอสิงนิ่งไปแล้วจึงโล่งอกนิดๆเขานั่งลงด้านข้างลูบไล้ใบหน้าเวินเคอสิงเอ่ยอย่างทอดถอนใจน้องหญิงเพื่อที่จะจัดการเจ้าให้อยู่หมัดเล่นเอาท่านพี่เหงื่อตกเลยทว่ามือข้างหนึ่งกลับยื่นออกมาแตะหน้าผากเขาเวินเคอสิงที่เดิมไม่ควรขยับให้แม้แต่นิดเดียวกลับลุกขึ้นมาช้าๆปากก็บอกเอ๊ะดูสิเหงื่อออกจริงด้วยอย่าเป็นหวัดเชียวล่ะเจ้าคลายจุดได้หรือโจยูซูทะละออกไปหนึ่งจังด้วยอารามตกใจมองอีกฝ่ายอย่างระแวดระวังเวินเคอสิงชายตายั่วยวนให้เขาและบอกที่ข้าทำได้ยังมีอีกเยอะแยะหลังจากนั้นก็กระโจนเข้ามาทั้งสองคนต่อสู้กันอย่างสถานฟ้าสะเทือนดินต่ออันที่จริงแล้วต้าอูเข้าใจผิดไปเล็กน้อยที่พวกเขาสู้กันตั้งแต่เช้าจดข้ามด้านหนึ่งคือเรื่องเส้นลมปราณอะไรนั้นแต่สาเหตุอีกอย่างนึงคือปัญหาที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนยังไม่รู้แพ้รู้ชนะบนล่างยังไม่ตายตัวต่างคนต่างมีไฟอยู่ในใจจึงได้แต่ประลองกำลังไปพลางระบายอารมณ์ไปพลางตอนแรกจางเจิงหลิงยังวิ่งมาดูอย่างดีอกดีใจคิดว่าจะได้เรียนอะไรเล็กๆน้อยๆบ้างแต่ภายหลังก็ตระหนักว่าการต่อสู้ดุเดือดเหลือเกินสิ่งที่ได้เรียนรู้มานั้นนอกจากท่าเสือดำฟักหัวใจลิงขโมยท้อและก็คือท่าประเภทพลิกจักรวาลไม่มีอะไรควรค่าแก่การศึกษาจริงๆจึงรำพึงรำพันว่าช่างเป็นยอดฝีมือต่างคนต่างหวนสู่ตัวตนที่แท้จริงซึ่งเด็กชายจึงกลับไปฝึกวรยุทธ์กระบวนท่าต่างๆของตนเองแต่โดยดี ในใจของเด็กหนุ่มยังรู้สึกหงุดหงิดอาจารย์ชอบหาว่ากระบวนท่าของเขาน่าเกลียดตนเองกลับชอบกลิ้งไปกลิ้งมาบนพื้นกับผู้อาวุโสวนอยู่บ่อยๆก็ไม่ได้สง่างามเหมือนกันมิใช่หรือสองยอดฝีมือได้กลายสภาพเป็นจอมลามกโดยสมบูรณ์ทำลูกหลานของผู้อื่นหมดอนาคตไปโดยสิ้นเชิงอย่างไม่ตั้งใจ มีเพียงหลังจากที่โจยูซูกินยาตอนพลบค่ำทุกวันพวกเขาสองคนจึงได้พักรบต้าอูรักษาไปตามอาการของแต่ละคนถ้ากับคนที่ร่างกายอ่อนแอรับไม่ไหวก็จะค่อยเพิ่มความแรงของตัวยาแต่สำหรับโจยูซูที่ไม่ว่าจะพลิกไปพลิกมาอย่างไรก็ไม่เป็นไรจึงให้ยาแรงทุกวันหลังจากที่เขากินยาแล้วร่างกายจะทรมานมากพักหนึ่งจนต้องกัดฟันยืดตัวสักพักพอฤทธิ์ยาหมดแล้วร่างกายจะมักชุ่มไปด้วยเหงื่อ ต่อมาก็ชำระร่างกายและพักผ่อนเมื่อพักฟื้นจนเพียงพอแล้ววันต่อมาก็จะกระโดดโลดเต้นต่อหลังจากที่โจจูซูใช้ยาครั้งสุดท้ายวันถัดมาต้าอูกับชายเจ็ดก็อำลาจากไปแม้จะบอกว่าคนจีหนานเจียงมีวิถีชีวิตเรียบง่ายอีกทั้งอูถงหลู่ถางยังอยู่ที่นั่น แต่คราวนี้ออกมานานเกินไปแล้วจริงๆพอส่งทั้งสองคนแล้วนี่เป็นวันแรกที่โจยูซูไม่ต้องทนกินยาที่ทำรู้สึกเหมือนถูกแล่เนื้อเถือนหนังคืนนี้จึงรู้สึกสงบเป็นพิเศษ เวินเคอสิงหิ้วสุราหนึ่งกาเข้ามาในห้องแกว่งตรงหน้าโจจูซูอีกฝ่ายรับไปอย่างไม่เกรงใจแม้แต่น้อยเขาจึงเข้ามาแนบชิดข้างกายโจจูซูจ้องมองเสี้ยวหน้าของอีกฝ่ายด้วยนัยน์ตาเป็นประกายระยิบระยับ โจจูซูถูกจ้องจนขนลุกกลืนสุราไปอีกอึกหนึ่งแล้วถามเจ้ามองอะไรของเจ้าเวินเคอสิงหัวเราะเจ้าไม่กลัวข้าวางยาหรือยาอะไรแล้วเจ้าว่ายาอะไรเล่าโจจูซูเหลือบมองเขาก่อนจะเราะเยาะบอกเจ้าไม่กล้าหรอกหากวางยาปลุกกำหนัดข้าไม่กลัวข้าจะคลุ้มคลั่งและจัดการเจ้าหรือเวินเคอสิงแสร้งทำเป็นลำบากใจขมวดคิ้วบอกนั่นสินะออกจะยุ่งยากไปหน่อยจริงๆเขาเท้าคางพินิจมองโจยูซูแล้วส่ายหน้าถอนหายใจ เจ้าก็ยอมให้ข้าสักกระบวนท่าไปเลยสิไม่เช่นนั้นข้าว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปเราสองคนคงต้องไปบวชเป็นพระกันแล้ว โจจูซูชำเลืองมองเขาและพูดว่าแล้วทำไมเจ้าไม่ยอมให้ข้าท่าหนึ่งล่ะมือที่ซุกซนข้างหนึ่งของเวินเคอสิงค่อยยื่นมาที่เอวโจจูซูลูบขึ้นลงอย่างมีเลสไนเอ่ยอย่างแผ่วเบาข้ายอมให้เจ้าหลายท่าก็ได้แต่ว่าข้อมือนั้นถูกโจจูซูยึดไว้ทั้งสองคนควบคุมกลางไว้เพื่อป้องกันไม่ให้หลังคาพังว่างแล้วก็ตีกันในห้องอีกจางเจิงหลิงกลับมาจากฝึกยุทธไม่ได้เห็นว่าเป็นเรื่องแปลกรู้ว่าพวกเขาสองคนตีกันอีกแล้วก็คิดในใจว่าอยู่ด้วยกันใช่ว่าต้องอยู่ด้วยกันดีๆหรอกหรือวันๆตีกันไปตีกันมาเหมือนเด็กสองคนอย่างนั้นแหละเห็นแบบนี้ก็ประหลาดนักก่อนจะถอนหายใจอย่างคนที่ผ่านโลกมาอย่างโชกโชนเขาหมุนตัวกลับเข้าห้องเงียบๆ 300รอบผ่านไปทั้งสองคนต่างหมดเรี่ยวหมดแรงจึงพักยกชั่วคราวเวินเคอสิงแย่งกาสุราไปกรอกดื่มอึกใหญ่หลายอึกรูลมหายใจนอนกางแขนกางขาบนเตียงโบกมือบอกไม่เอาแล้ววันนี้ไม่มีแรงแล้วโจจูซูโล่งอกนับว่ากำลังรอคอยประโยคนี้จากท่านผู้นี้อยู่เขานั่งลงที่ขอบเตียงผลักอีกฝ่ายเข้าไปข้างในและบอกแบ่งที่ให้ข้าหน่อยเวินเคอสิงขยับเข้าไปข้างในเงยหน้ามองผ้าม่านเตียงก่อนจะใจลอยเมื่อไปพักใหญ่เลยพลันบอกว่าอาชวีอีกสักระยะหนึ่งพอเจ้าแข็งแรงดีแล้วลงเขาไปเป็นเพื่อนข้าหน่อยได้หรือไม่ โจจูซูหลับตาพักผ่อนพอดีนั้นก็ตอบรับว่าตอนนี้ข้าใกล้จะหายดีแล้วลงเขาได้เจ้าจะไปทำอะไรหรือเวินเคอสิงเงียบโจจูซูรออยู่พักใหญ่จากนั้นลืมตาขึ้นด้วยความแปลกใจเล็กน้อยหันไปมองเห็นอีกฝ่ายยังใจลอยไปไหนต่อไหนอยู่เขาจึงเอ่ยขึ้นขณะจ้องเขม็งว่าเป็นอะไรไปเวินเคอสิงขยับเปลือกตาฝืนยิ้มเอ่ยเบาๆเปล่าหรอกตอนนั้นศพพ่อแม่ข้าถูกโยนไว้กลางป่ากลางเขาแม้แต่สุสานที่ฝังเสื้อผ้าก็ยังไม่มีข้าอกตัญญูผ่านมา20กว่าปีแล้วยังไม่ได้กลับไปดูบ้างเลยก็ควรที่จะโจจูซูถอนหายใจค่อยๆเอื้อมมือไปโอบเอวอีกฝ่ายไว้เวินเคอสิงหันมามองอย่างว่าง่าย มือข้างหนึ่งรวบแผ่นหลังโจจูซูนิ้วมือวางบนกระดูกสะบักหลังไล่คลึงเค้าโครงกระดูกนั้นโดยไม่รู้ตัวสุกหน้าลงตรงหลาพาดไหล่เอ่ยด้วยเสียงอู้อี้อาเสียงด้วยโจจูซูบอกตอนที่เจ้ารักษาตัวอยู่ในเมืองข้ากลับไปตามหานางกับเสี่ยวเฉาฝังพวกเขาไว้ด้วยกันแล้วล่ะ ขอบใจมากนะเวินเคอสิงเอ่ยเสียงอู้อี้มือที่โอบโจจูซูไว้คล้ายจะแน่นขึ้นพูดเบาจนแทบไม่ได้ยินครึ่งชีวิตของข้าโดดเดี่ยวเดียวดายตอนแรกก็นึกว่ามีอาเซียงแต่อาเซียงไม่อยู่แล้วตอนนั้นเจ้าไม่ฟื้นขึ้นมาเสียทีข้ามิได้มั่นใจเท่าเต้าข้าคิดว่าถ้าเผื่อเจ้าข้า โจจูซูตกใจรู้สึกว่าตรงไหล่จะเปียกชื้นเขาอดก้มลงมาไม่ได้แต่เวินเคอสิงกลับโบกมือดับไฟเอ่ยเบาๆด้วยเสียงสะอื้นเล็กน้อยอย่ามองข้าโจจูซูปลอบคนไม่เป็นมาแต่ไหนแต่ไรจึงได้ปลอบให้อีกฝ่ายกระชับกอดตนให้แน่นขึ้น มือของเวินเคอสิงค่อยๆลูบไล้บนร่างกายเขาโจจูซูอึดอัดเล็กน้อยแต่คนผู้นี้ไม่มีท่าว่าจะล้อเล่นเอาแต่เรียกชื่อเขาอยู่ตลอดคล้ายไม่มั่นใจเป็นอย่างยิ่งรู้สึกหวาดกลัวและร้อนรนโจจูซูถอนหายใจอยู่ในใจถอนใจอยู่ในใจเอาเขาคิดช่างเถิดเขาน่าสงสารยอมให้เขาสักครั้งก็แล้วกันเขาใช้พลังมหาศาลควบคุมตัวเองให้ผ่อนคลายลงเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดมาที่มอบตัวเองให้ผู้อื่นโดยไม่มีการระแวดระวังใดๆเส้นผมพันเกี่ยว ยามแนบชิดสนิทเพียงแน่นมีเพียงคำพูดเบาที่คล้ายวิงวอนขอเจอจูซูข้าชีวิตต่อไปอย่าไปไหนแม้เป็นสถานที่ที่หนาวจะเยือกแต่ว่าก็มีความอบอุ่นเจือจางที่ลอยออกไปอย่างเงียบเชียบจากม่านเตียงทำให้คล้ายดอกไม้เบ่งบานได้เช้าตรู่ของวันถัดมานานๆทีโจจูซูจะตื่นสายสักครั้งเวิ่นก็สิงลืมตามองคนในอ้อมกอดใบหน้าผุดเผยรอยยิ้มอิ่มอกอิ่มใจพอเขาขยับโจจูซูก็ตื่นบน จุด บางจุดบนกายรู้สึกแปลกๆอีกทั้งยังถูกใครบางคนกอดเอาไว้เสียแน่นด้วยเขาอ้าปากจะด่าหากถูกเวิ่นก็สิงป้องกันไว้ล่วงหน้าแล้วทันทีที่เขาลืมตาก็เก็บรอยยิ้มภูมิอกภูมิใจกลับไปมองลึกเข้าไปในดวงตาของโจจูซูด้วยสีหน้าที่ซับซ้อนและดูสับสน ตอนที่โจจูซูยังไม่ทันอ้าปากด่ามารดาเห็นขอบตาแดงก่ำของฝ่ายตรงข้ามจึงฝืนกลืนคำพูดลงไปไม่รู้จะพูดอะไรดีได้แต่หมุนตัวไปอย่างแข็งทื่อหันหลังอีกฝ่ายพร้อมกับงึมงำเจ้าจะลุกกลุกอย่ากวนข้า เวิ่นก็สิงโอบเขาจากทางด้านหลังและลงไปนอนอีกครั้งเก็บสีหน้าที่แสร้งทำเป็นน่าสงสารโดยที่อีกฝ่ายไม่ทันเห็นก็อย่างกระหยิ่มยิ้มย่องอยู่ในใจใจบางยิ่งกว่าเอียวแถมยังน่ารักเสียด้วยแต่เขากระหยิ่มยิ้มย่องได้ไม่นานเท่าไหร่ก็ต้องกัดกุ้มขึ้นมาอีกรอบมองคนข้างๆแวบหนึ่งคิดในใจว่าต่อไปหากเขาอยากจะต้องแสร้งทำเป็นร้องไห้ทุกครั้งเลยหรือนี่มันเหมือนออกจะน่าเศร้าเกินไปหน่อยนะ จบตอนครับขอบคุณครับ